สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC หลาอุ๋งอิ๋ง ก็อยากสิมาคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ผมก็บ่มีเวลาคุยครับพี่น้อง อยากสิหาเงิน เดี๋ยววันที่ 10 นี่เพื่อสิได้ไปหาอีหล่า ก็เลยอยากแล่นหาเงินจ่ายพุ้นจ่ายนี่ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เมื่อคืนนี่ผมเห็นในฝรั่งนะครับพี่น้อง ที่เบิ่งคลิปของเสี่ยนนท์นะครับพี่น้อง เสี่ยนนท์ เสี่ยบัจโจอะครับพี่น้อง ได้เบิ่งคลิปตัวนั้นแหละครับพี่น้อง โอ้ย ผมเห็นแล้วผมก็สิมีน้ำตานำครับพี่น้อง <laughs> เพราะหยังครับพี่น้อง คนเฮานี่คือมาเห็นอีหล่าสู่คนนี่ มันมีความฮักอยู่ในโตอยู่แล้วครับพี่น้อง เฮานี่ฮักอยู่แล้ว พอเฮามาอยู่กับอีหล่าปั๊บนี่ กลายว่าการอยู่การที่เราเฮาระหว่างที่เฮาอยู่กับอีหล่าเนี่ย คือมันได้เล่นกับอีหล่าแล้วมันมีความสุขครับพี่น้อง ได้เล่นได้เว้าได้คุยกับอีหล่าแล้วมันมีความสุขครับพี่น้อง พอมันมีความสุขมันก็มีการผูกพันเนาะครับพี่น้องเนาะ เขาเอิ้นว่าผูกพันนะครับพี่น้อง ผูกพันเขาแบบ คือกับเฮาตอนเด็กน้อยนะครับพี่น้อง มีคนเฒ่าคนแก่มาบ้านสิ คือเฮาก็บ่อยากให้เขาไป บ่อยากให้เขาไปไสจั่งซี้เนี่ย นี่ก็คือกันครับพี่น้อง กลายว่าฝรั่งเนี่ย ก็มาเป็นแม่ฮักอีหล่านะ แม่นั่นแหละ แม่จอยนะ ที่มันว่าแม่ฮักอีหล่านะครับพี่น้อง ก็มานำกันนะครับพี่น้องเนาะ ก็นั่นแหละครับพี่น้อง ระหว่างที่ว่าสิขอกลับอะ ลากลับนะครับพี่น้อง ไปมาก็ ทุกคนก็ไปเห็นแต่ฝรั่งนะครับพี่น้อง แฟนแม่ฮักนั่นแหละครับพี่น้อง เห็นถึงกับน้ำตาไหลครับพี่น้อง นี่คือความซาบซึ้งความฮักของ FC ที่มาหาอีหล่า ที่มาสัมผัสอีหล่านะ บ่แม่นว่าแต่ฝรั่งหรือคนไทยหรือว่าคนญี่ปุ่นนี่หยังเอ่ย คันได้มาสัมผัสอีหล่าแล้ว มันสิมีความรู้สึกว่าแบบว่า มันมีแต่ความรู้สึกดีๆอะครับพี่น้อง มันจักสิบอกจั่งใดดีครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง เฮ็ดให้ทุกคนนี่ฮัก ก็เบิ่งสังเกตครับพี่น้อง อีหล่าไปไสก็ตามสิ ไปอยู่ไสก็ตามนี่ พ่อๆแม่ๆเอ้ย อายุหลายๆเอ้ยสิ แต่ละบ้านแต่ละหม่องเนี่ย แต่ละหมู่บ้านเนี่ยก็สิมาหาอีหล่าสิ มีแต่คนแบบว่า 60 ขึ้นนี่มันหลายครับพี่น้อง มาติด มาฮักสิเนาะพี่น้องอะ เพราะความฮักของอีหล่า นี่ล่ะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เห็นคุยกันหลายเรื่องหลายราวครับพี่น้อง มีประเด็นหลายเรื่อง ก็อีกเรื่องหยังครับพี่น้อง คมชัดลึกอวอร์ดครับพี่น้อง คมชัดลึกอวอร์ดนี่ก็มันมีประเด็นหลายขึ้น ก็คือมีประเด็นจากที่ว่าเห็นในหมอลำสตอรี่ที่ว่าพี่น้องที่ไปโพสต์ลงนั่นน่ะ ว่าอีหล่าน่ะนำสิเนาะ ระหว่างที่อยู่ในคืนนั่นน่ะ คืนสุดท้ายน่ะ ก็ว่าอีหล่าแนะนำ ก็มันก็มีคนบางคนมาเว้าใส่จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เช่น ใส่เงินสิ อันนี้เนี่ยมันบ่เกี่ยวกันครับพี่น้อง ที่ว่าใช้เงินเนี่ยมันบ่เกี่ยวกัน มันบ่เกี่ยวกันจั่งใดครับพี่น้อง เพราะโหวตมันต้องใช้เงินอยู่แล้วครับพี่น้อง โหวตเพราะใช้เงินอยู่แล้ว วันนี้ FC ที่ชอบอีหล่า บังเอิญอยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่ที่โหวตบ่เป็น ที่มีเงินสิ ก็โอนมาให้ในกลุ่มบ้านฮักโหวตให้จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ให้กลุ่มบ้านฮักโหวตให้ เพื่อสิได้ผลักดันอีหล่าจั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง นี่ล่ะ มันก็เรื่องปกติครับพี่น้อง ที่ว่าไผว่าเป็นเพราะเงิน ใช้เงิน มันก็เป็นเรื่องปกติครับที่ต้องใช้ เพราะคันบ่ใช้ก็บ่ได้โหวตคือกันนะ บ่ได้โหวตคือเก่า ก็เอาง่ายๆ อะ คนที่เว้าอีหล่าก็คือตอนแรกเจ้าคือบ่โหวตเนาะ คือบ่โหวตให้คนที่แบบว่าดาราหรือว่านักร้องที่คุณชอบน่ะ คือบ่โหวตให้ พออีหล่านำล่ะ ก็มาเอิ้นอิหยัง เอิ้นมากระแนะกระแหนน่ะนะครับพี่น้อง มาใส่เบาๆ ใส่จั่งซี้ มันก็บ่ถูกต้องอะครับพี่น้อง คือผมว่าผมเอาง่ายๆ เนี่ย แม้แต่ว่าคนละคะแนนเนี่ย จั่งใดอีหล่าก็ชนะครับพี่น้อง เพราะว่า FC อีหล่าน่ะมันหลายอยู่แล้ว สมมุติว่าโหวตได้คนละคะแนนสิ เป็นในเพจอิหยังนี่สิ กดได้เทื่อนึงสิ ผมเชื่อว่าอีหล่าก็ชนะ เพราะเห็นเพจที่แล้ว เพจของหมอลำ สมาคมเกี่ยวกับหมอลำอิหยังน่ะ อันนั้นอีหล่าก็ได้ครับพี่น้อง อีหล่าก็ได้ครับพี่น้อง นั่นคือคนละคะแนนเลย อันนั้นได้เลยครับพี่น้อง อันนั้นได้เลย อันนี้ก็จั่งใดก็เชื่อว่าอีหล่าได้อยู่แล้วครับ งวดนี้ได้อยู่แล้ว แต่คนอิจฉาน่ะก็ มันก็ได้แค่อิจฉานะครับพี่น้อง เพราะว่าหยัง อีหล่าเฮามันก็มันเว้าง่ายๆ มี FC หลายอยู่แล้ว มีคนติดตามหลายอยู่แล้ว มีคนสนับสนุนหลายอยู่แล้ว เอาง่ายๆ อะ มาลัยอะครับพี่น้อง มีซุมื้อ เห็นบ่ครับพี่น้อง ไผสิมีเงินให้ซุมื้อจั่งซี้ ไผคันบ่ฮักบ่แพงสิบ่ให้ขนาดนี้นะครับพี่น้อง นี่ล่ะ ให้ซุมื้อจนแบบว่าเบิ่งแล้วแบบ โอ้ย มันจักสิว่าจั่งใดพี่น้อง มันสุดยอดอีหลีของการที่คนที่แบบว่ามาฮักอีหล่า แล้วก็อีหล่าก็เฮ็ดโตแต่ละมื้อน่ะก็เกิดความน่าฮักจั่งซี้พี่น้อง เนี่ย ที่เห็นพลังล่ะครับพี่น้อง พลังอะ เอาพลังมาฮักได้จั่งใดครับพี่น้อง เป็นเพราะความน่าฮักของอีหล่าครับพี่น้อง พอเฮาเข้าไปสัมผัสอยู่ตรงนั้นแล้ว เข้าไปใกล้แล้วเนี่ย อีหล่าก็โตกันน้อยๆ น่าฮักอยู่แล้ว ผิวออก คือออกเป็นคนแบบเป็นดาราแล้วครับพี่น้อง เป็นแบบว่าผิวดาราแล้วอะ ผิวคนดังนะครับพี่น้อง มันบ่แม่นผิวแบบบ้านนอกเฮาธรรมดาเด้ครับพี่น้อง มันเป็นผิวคนดังแล้ว ผิวคนดังคนเด่นแล้ว ดาราแล้วจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่า เห็นปั๊บก็ อุ้ย ตัวน้อยๆ น่าฮักจั่งซี้ ไผก็ฮักเนาะ เข้ามาก็นั่นแหละ ฝรั่งก็ได้มาสัมผัสหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เห็นหลายมื้ออยู่ จนแบบว่าบ่น่าเชื่อครับพี่น้องว่าถึงกันกับว่าน้ำตาไหล <laughs> ถึงกันกับฝรั่งน้ำตาไหลนี่มันก็บ่แม่นธรรมดาครับพี่น้อง คนเฮาถึงสิมาก็ความผูกพัน ความฮัก ความแพง ความน่าฮักของอีหล่า มันมีหลายๆ เรื่องที่เฮาไปสัมผัสแล้วเฮาน่ะจับได้ว่ามันเป็นจั่งใดแบบใดจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ ไผบ่เคยไปสัมผัสอีหล่าเนี่ยลองไปเด้อครับพี่น้อง ลองไปสัมผัสกับอีหล่าแล้วสิฮู้ว่าความน่าฮักของอีหล่า ความที่เฮาได้เข้าไปใกล้ชิดแล้ว อีหล่าเป็นจั่งใด คือที่ว่าที่เคยเห็นถ่ายคลิปน่ะล่ะพี่น้อง ก่อนสิกลับสิ อีหล่าก็เว้าง่ายๆ ก็เป็นกันเองแฮงครับพี่น้อง เป็นกันเองแฮงอีหลี จนความได้สัมผัสอีหล่าแบบนี้แล้วก็ คือมีแต่ความน่าฮักของอีหล่าแต่ละมื้อที่เฮาเห็นนะครับพี่น้อง เฮาเห็นเฮาเบิ่งซุมื้อ ถึงสิบ่ได้ไปเนาะ ถึงผมสิบ่ได้ไปก็มันก็ได้เบิ่งอยู่แล้ว ได้ติดตามในคลิปในหยังเบิ่งอีหล่าฮ้องเพลงซุมื้ออยู่แล้วในคลิปนะพี่น้องเนาะ แต่นี่ก็ยังต้องพยายามหาเงินครับพี่น้อง ตอนเนี้ยพยายามหาเงินที่สิไปหาอีหล่าวันที่ 10 ที่ว่ามีนบุรีครับพี่น้อง ไกลบ่ ไกลเติบครับพี่น้อง ประมาณ 60 กิโลมั้งครับพี่น้อง 60 กว่ามั้งครับพี่น้อง ก็พยายามมื้อนั้นกะว่าเย็นๆ ก็สิหางานผ่านไปทางนั้นล่ะครับพี่น้องเนาะ หางานเข้าไปหาอีหล่า เข้าไปเบิ่งแก แล้วก็เพราะว่าอีหล่าก็สิมีมื้อนั้นมื้อเดียวมั้งครับพี่น้อง มื้อเดียว มื้อที่ 10 แล้วก็สิกลับโคราชหรือจั่งใดนะ กลับโคราชไปทางพุ้นนะครับพี่น้องเนาะ จั่งใดอะ หรือว่าสระแก้วหรือสระบุรีนี่ก็ผมก็บ่ได้เบิ่ง แต่ว่าจำบ่ได้ว่าอยู่ตรงใดนั่นแหละครับพี่น้องเนาะ บางคนบอกว่าบ่ได้ติดตามติ บ่แม่นครับพี่น้อง ความจำผมมันแบบมันลืมเร็ว บอกง่ายๆ มันลืมเร็วครับพี่น้อง จักเป็นหยังพอเบิ่งเว้านั่นเว้านี่แล้วมันก็ลืม ลืมง่าย ก็งงเจ้าของคือกันครับพี่น้อง จั่งใดก็ตามพี่น้องเนาะ จั่งใดอย่าลืมนะครับพี่น้อง 17 กรกฎาคม คายอ้อครับพี่น้อง คายอ้อ เฮาไปสนับสนุนอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง จั่งใดก็ร่วมพลังกันไปครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ครับพี่น้อง อย่าลืมมาติดตามแท็กซี่หลงทางชาแนลนำเด้อครับพี่น้องเนาะ มาให้ตอนนี้ก็ได้ไลค์หมื่นไลค์แล้วก็ขอบคุณหลายๆ ครับ FC สาวน้อย FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งที่มาติดตาม มาเบิ่งมาแยง ขอบคุณครับ